คนที่เดินจากคุณไป ตอนนี้คิดอะไรอยู่ เรามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ คนที่เดินจากไปตอนนี้คิดอะไรอยู่ทำอะไรอยู่แล้วพลังงานของเขาเป็นอย่างไรนะคะ เรามาส่องเขากันนิดหนึ่งนะคะ ขอต้อนรับค่ะ เอฟ ซี พี่เมย์ทุกคนเลยนะคะ ที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะคะสำหรับคนที่อยากจะส่องใครคนนั้นนะคะ คนนั้นที่เขาเดินจากไปนะคะ หรือว่าห่างหายกันไปตอนนี้ทำอะไรอยู่นะคิดอะไรอยู่นะคะ พลังงานของเขาเป็นยังไงบ้าง เรามาเช็คพร้อมๆกันเลยนะคะไพ่ทารอตขาคนที่ เอฟ ซี พี่เมย์กำลังนึกถึงอยู่นะคะ นึกถึงหน้าเขาอยู่คนที่เคยเดินจากกันไปนะคะ ตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่ ทุกคนค่ะไพ่หล่นออกมานะ เดี๋ยวนะ มีอีกใบหนึ่งหล่นขอพี่เมย์เก็บไพ่แป๊บนึงนะคะ มาต่อกันค่ะ ไพ่นะคะ เก็บไพ่มาแล้ว แล้วไพ่ที่หล่นออกมาพร้อมกันสามใบ ระหว่างที่เราถามถึงเขานะคะ เป็นพลังงานที่เขาเรียกว่าพลังงานที่แบบว่าแรงมากๆเลย ไพ่เด้งออกมาเลยนะคะ ไพ่ตอนนี้เราถามว่าเขาคิดอะไรอยู่นะคะ เขาคิดอะไรอยู่ ไพ่ออกมาพร้อมกันสามใบ พี่เมย์จะโชว์ให้ทุกคนดูแบบนี้นะคะ ไพ่ใบแรกเดี๋ยวพี่เมย์จะปิดไว้ก่อนนะคะ เป็นไพ่ The Star นะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ The Star ใบที่สองขึ้นมานะคะ เป็นไพ่ เป็นไพ่เก้าดาบนะคะ เป็นไพ่เก้าดาบ แล้วก็อีกใบหนึ่งขึ้นมาเป็น The Justice นะคะ ความหมายเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันเลยนะคะ ตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่นะคะ สิ่งที่เขาคิดอยู่คือ เขาคิดถึงคุณ แล้วก็เจ็บปวดเสียใจกับไพ่เก้าดาบ หาทางออกไม่ได้ กินไม่ได้นอนไม่หลับเป็นกังวล อยากให้มีสิ่งยุติธรรมเกิดขึ้นนะคะ อยากให้มีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น พี่เมย์ไม่แน่ใจว่าใครคนนั้นที่เขาเดินจากคุณไป เขาได้พยายามที่จะกลับมางอนง้อขอคืนดีคุณหรือเปล่านะคะ เพราะว่าขึ้นมาเป็นไพ่ The Justice นะคะ สิ่งที่เขาได้ลงทุนลงแรงเขาคาดหวังว่าอยากจะให้มันตอบกลับเขา อยากจะให้เห็นผลในสิ่งที่เขาได้ทุ่มเททำลงไป แล้วตอนนี้นะคะ เกิดความกังวลในใจขึ้นมากมายเลย มีความกังวลนะคะ กินไม่ได้นอนไม่หลับพลังงานของเขาตอนนี้บอกเลยว่านึกถึงคุณนะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Star นะคะ ไพ่ The Star มันมีความคิดถึง มันมีความคะนึงหา แล้วก็เขามองว่า คือเขาพลาดโอกาสไป มันทำให้เขาเจ็บปวดเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น มันไม่น่าจะเกิดขึ้น เขามองว่าสิ่งเหล่านี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับความสัมพันธ์นี้เลย นั่นคือสิ่งที่เขาคิดอยู่ณตอนนี้เวลานี้เลย รู้สึกเสียใจแล้วรู้สึกเสียดาย บอกแบบนั้นเลยนะคะ พอไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่เดอะสตาร์ เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีคุณค่า คุณคือคนที่เป็นแสงสว่างกลางใจ คุณคือคนที่เมื่อมองไปทีไรมันทำให้เขารู้สึกว่าคุณช่างเป็นคนที่เขาเรียกว่าไม่น่าจะพลาดโอกาสนี้ไปเลย อยากจะครอบครองนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่เขาเรียกว่าคือเป็นคนที่มีความสามารถ เป็นคนที่มีออร่าหน้าตาดีด้วย หน้าตาดีรูปร่างดีนะคะ และเป็นคนสวย เป็นคนหล่อว่างั้นเลย เป็นคนเฉลียวฉลาด ออร่าจับเปล่งประกาย แล้วคุณมีปฏิภาณไหวไหวพริบ แล้วก็เป็นคนที่สามารถที่จะ healing หรือให้แสงสว่างนะคะ กับคนรอบข้าง คุณเป็นคนที่สามารถเยียวยาจิตใจกับคนรอบข้าง คำพูดของคุณสามารถทำให้ใครหลายๆคนนะคะ พบเจอกับเขาเรียกว่าแสงสว่าง หรือพบเจอกับทางออก นั่นคือสิ่งที่เขาคิดอยู่ตอนนี้นะคะ แล้วมันเกิดไพ่ขึ้นมาคือเก้าดาบ เขาเป็นกังวล เขาเจ็บปวดเสียใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น แล้วตอนตอนแล้วตอนนี้เลยนะคะ ตอนที่ เอฟ ซี พี่เมย์ดูคลิปอยู่ เขาพบเจอกับหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเป็นอุปสรรคหลังจากที่เดินจากคุณไป มันทำให้พลังงานชีวิตของเขานะคะ ดาวลง พลังงานของเขา energy ของเขา เขาไม่มีแรง ไม่มีพลังที่จะก้าวเดินต่อไป นั่นคือตอนนี้นะคะ ในความรู้สึกของเขา และเขาคิดว่านี่คือสิ่งที่มันเป็นอะไรที่เขาเรียกว่ามันยุติธรรมกับเขาไหม กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นแบบนี้ นั่นคือความคิดของเขาในตอนนี้ เรามาดูต่ออีกนะคะ ว่าตอนนี้พลังงานของเขาเป็นแบบนี้พบเจอกับอุปสรรคอุปสรรคหลายหลายเรื่องแบบนี้ แล้วเขาจะตัดสินใจคิดจะทำอะไรต่อหรือเปล่านะคะ มาดูกันนะคะ คนคนนี้ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่หกดาบนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อย่างที่บอกว่าเดินจากกันไปห่างหายกันไปจากกันไปเงียบหายกันไป แต่ในใจของเขาเมื่อสักครู่เราถามว่าเขาจะตัดสินใจทำอะไร เขาอยากจะกลับมาพูดคุย เขาอยากจะกลับมาเคลียร์ใจ เขาอยากจะกลับเข้ามาในเส้นทางแล้วอยากให้คุณ ให้อภัยเขานะคะ เพราะว่าไพ่ขึ้นมาคือการกลับมาแล้วการที่อยากจะเป็นคนที่อยู่ในเส้นทางชีวิตของคุณ อยากจะมีคุณในชีวิตนั่นเองนะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ที่เขาเรียกว่าจะเดินทางมาหาจะเดินทางมาพบพบเจอ หรืออยากจะเข้ามามีส่วนในชีวิต อยากจะร่วมเดินทางด้วย อยากจะลงเรือลำเดียวกัน อยากจะผจญภัยในชีวิตนี้ไปด้วยกัน อยากให้คุณเป็นคู่ของเขา นั่นคือสิ่งที่เขาตัดสินใจ เขาอาจจะกลับมาพูดจาหรือพูดคุยกับคุณนะคะ พอไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่หกดาบ ไพ่หกดาบคือไพ่แห่งการตัดสินใจ การตัดสินใจที่จะกลับมาหรือการตัดสินใจที่จะเดินทางลงเรือลำเดียวกัน อยากให้คุณลงเรือลำเดียวกัน แต่อย่างไรก็แล้วแต่คนคนนี้จะเข้ามาพูดคุยกับคุณแน่นอน อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ อยากจะไปต่อ อยากจะกลับมางอนง้อ อยากจะขอคืนดี อยากจะมีคุณไว้ในชีวิต นั่นคือสิ่งที่เขาคิดและตัดสินใจแล้วว่าจะทำ มาดูอีกนะคะ ว่าจะทำอะไรอีก เขามองว่าเขาจะทำให้ได้ คือเขาจะเป็นคนนะคะ ที่ดูแลคุณให้ได้ ก็คือไพ่ใบนี้ขึ้นมาเป็นไพ่กษัตริย์ถือเหรียญ ยังไงก็แล้วแต่ในในณตอนนี้นะคะ คนคนนี้มีวุฒิภาวะพอที่จะดูแลคุณแล้วก็ให้ความสุขคุณไม่ว่าคุณนะคะ จะพบเจอกับอุปสรรคใดๆ เขาจะเป็นคนที่คอยดูแลแล้วก็ปกป้องคุณ แต่บอกไว้ก่อนนะคะว่าคนคนนี้เป็นคนที่เขาเรียกว่า เอ่อ คือละเอียดรอบคอบมากๆ อาจจะเป็นคนเยอะไปนิดนึง คิดเยอะนะคะ คิดเยอะ แล้วก็ใช้ข้อมูลเยอะในเวลาที่เขาจะพัฒนาความสัมพันธ์กับใคร เขามั่นใจแน่ๆ เขาจะต้องมั่นใจว่านั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดที่เขาคิดวิเคราะห์แยกแยะ คิดวิเคราะห์มาแล้วนะคะ เก็บข้อมูลมาแล้วเรียบร้อย เปรียบเทียบมาแล้วเรียบร้อยว่านี่แหละคือหนทางที่เหมาะสมและดีที่สุดสำหรับเขา ถูกต้องที่สุดสำหรับเขา เพราะว่าคนคนนี้บอกไว้เลยนะคะ เป็นคนที่ละเอียดรอบคอบมากๆ แล้วเป็นคนที่ถ้าตัดสินใจว่ารักใครแล้ว เขาจะรักมั่นคงมากๆ เขาอยากจะเข้ามาเป็นคนที่ดูแลคุณนะคะ ให้คุณได้มีความสุขไม่ต้องลำบากนะคะ เขาจะดูแลคุณในทุกๆเรื่อง นั่นคือสิ่งที่เขาคิดและตัดสินใจอยู่ที่ เอฟ ซี พี่เมย์แล้วค่ะว่าจะให้โอกาสเขาไหม จะบอกว่าพี่เมย์ให้โอกาสได้ไง ฉันมีคนใหม่ไปแล้ว แค่เข้ามาเช็คดูเฉยๆประมาณนั้นหรือเปล่า มาดูอีกนะคะว่าเขาจะทำอะไรอีกนะคะ การเดินจากไปของเขาตอนนี้เขาคิดถึงเรื่องราวนะวันที่เดินจากไปวันที่ทำให้เขาเจ็บปวดเสียใจแล้วลืมไม่ลงนะคะ การตัดสินใจของเขาครั้งนั้นเนี่ยแหละอย่างที่พี่เมย์บอกว่าคนคนนี้ที่เดินจากไปอยากจะกลับเข้ามาในเส้นทางความรักของคุณ แล้วคุณล่ะคะให้อภัยเขาหรือเปล่า